ปะ มาครับ ห่างหายมานาน วันนี้ไม่ได้มาแต่งรถ วันนี้มา service รถเอง วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง พอดีของสั่งไปแล้วเพิ่งมาถึง ก็เลยว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย ก็เป็นของ Honda แต่ วันนี้เปลี่ยนเอง เนื่องจากรถตอนนี้ไม่อยู่ที่ สามพัน นิดๆ แต่ถ่ายพันกิโลแรกแล้ว เปลี่ยนกงเปลี่ยนกองแล้ว อันนี้ ในคู่มือเขาจะบอกว่า เปลี่ยนอีกที หกพัน แต่เราแบ่งครึ่ง เพื่อถนอมรถ เพราะเราก็ขี่หนักอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนตอน สามพัน เนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้มาถ่ายกันเอง มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง <laughs> ก็ที่บ้านพอมีเครื่องมือ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะ ลองถ่ายเองดูดีฝ่า ไปครับ เดี๋ยวจะมีประแจเบอร์สิบสอง ไขน็อตด้านล่าง ตรงนี้ ไป ลุยกัน ฟ้าบ มีแหวนน้ำมันด้วยครับ ระวังด้วย แหวนน้ำมัน นี่ขนาด สามพัน ครับ ยังดำเลย กี่โหด กี่โหด ขี่โหดมันโกรธใคร ลืมบอกไปว่ารอบนี้เราไม่เปลี่ยนกอง เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนไปตอนพันโลแรก ระหว่างรอเราก็ มาทำความสะอาดน็อต กับ แหวน แหวนน้ำมันกันหน่อย ยังหยดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอให้มันหยดก็หมดดีกว่า โหเพิ่งจะดูข้างในอย่างเละเลย โอ้ยท่อสนิมเดช ต้องถอดมาทำสี อันนี้เขาบอกว่าใช้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ก็ประมาณสองขวด นิดๆ เอ้ย ขวดนิดๆดิ เพราะอันนี้มัน ศูนย์จุดแปด ก็หนึ่งขวดกับอีก ประมาณ ประมาณหน่อย <laughs> ไม่มีที่ตวงอะไรเนี่ย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาลองดู เติมไว้เยอะๆ ดีกว่าขาด ก็ไม่มีที่ตวงก็ดูจากพวก YouTube อะไรมาเงี้ยแหละ เราก็เลยมาลองทำเอง เดี๋ยวมีกลวยการเทอะไร ปั๊บ โอเค เดี๋ยวไปดู ดูกัน แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป มา อีโกโปรดัก เรามาเช็คน้ำมันกัน นี่ดู ดูก้านะ ไม่เปียก มาเช็ค เพราะเราไม่มีที่ตวง เราก็ค่อยๆ ค่อยๆเช็ค ค่อยๆเติม เยอะดีกว่าขาด เพราะถ้าน้ำมันขาดผลเสียมันมีเยอะ นะ นี่ถือโอเคอยู่ เราใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกัน พอเราไม่ได้เปลี่ยน กรองน้ำมัน สตาร์ททิ้งไว้สักสามนาที แต่งได้ก็ต้องบำรุงรักษามันได้ อ้าว ไฟไม่ติดซะงั้น ขาดไปแล้วมั้ง งามไส้แต่มันเครื่อง ไฟเลี้ยวขาดอีก มา อุ่นเครื่องได้สักพัก เรามาเช็คกัน เครียดเลย รถไฟขาดเดีย ดีมีไฟตาแมวเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนไฟตาแมว เช็ค มา โฟกัสไปโลก ไม่เต็มนะ ขาดไปอีกหน่อยเดี๋ยวเติม เช็ดก่อนเช็ดเช็ดเช็ด โอเค ไม่รู้ว่าวิธีนี้ถูกไหมนะ เพราะผมก็ไม่เคย แบบถ่ายแล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนกอง แบบถ่ายแบบแบบไม่เปลี่ยนกองเราต้องถอดกองออกมาด้วยเปล่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ถ้าถูก หรือผิดยังไงก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับเสร็จแล้ว ลองดูดิ ก็ดำอยู่นะ น้ำมันเครื่องเก่า เลยมีเขาเลย